夢中 Let's play 届くまで叫んで Let's play 叶うまであがいてその手を掴むまでこの温度は忘れない Let's play 心を消さないで Let's change 一人で泣かないで。
เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Shintaro Over TV หรือ Show TV นะฮะ วันนี้เราไม่ได้มาอยู่กับเกมอะไรฮะ แต่ ช่วงนี้เป็นช่วงของรายการใหม่ฮะ เอ้ย เป็นช่วงใหม่ของรายการนะฮะ สำหรับกับช่วง Shintaro Over Horror นะฮะ ก็ช่วงนี้ผมจะมาเล่าเรื่องลึกลับหรือ ประวัติผีตัวไหนๆก็นั่นแหละครับ วันนี้ก็ประเดิมคลิปแรกก็จัดมันไปสัก3เรื่องแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับเรื่องแรกคิดว่าคุณผู้ชมหลายคนคงรู้จักกันบ้างนะฮะ ก็คงจะได้ยินผ่านหูกันมาบ้างนะ กับเรื่อง สาวปากฉีกนะฮะ ก็ลักษณะของผีตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของสาวปากฉีก คือปากจะฉีกถึงใบหูนะฮะ มักจะยืนอยู่ริมถนนในช่วงค่ำของวันที่หมอกลงและจะสวมผ้าปิดปากไว้ พอเขาเดินผ่านมาก็จะเข้าไปถามว่าฉันสวยไหม ถ้าตอบว่าสวย สาวปากฉีกก็จะถอดผ้าปิดปากออกแล้วถามอีกครั้งว่าแบบนี้นะ ถ้าเหยื่อตกใจแล้วพยายามวิ่งหนีสาวปากฉีกจะวิ่งไล่และถึงหนียังไงก็หนีไม่พ้นนะ สาวปากฉีกจะเล่นงานเหยื่อโดยจะตัดปากให้ฉีกเหมือนเธอนะสำหรับตัวผมแล้วถ้าผมเจอนะฮะผมจะบอกว่าไปถามพ่อมึงดูสินะอะไรประมาณนี้นะ หรือไม่ก็ลองไปถามคนนู้นดูคนนี้ดู ก็คง โดนฆ่าแน่นอนนะอย่าทำตามผมเลยผมมันว่านะ ก็ไปเรื่องต่อไปกันเลยฮะกับเรื่องผีนับจานนะฮะแบบ ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดังอีกเรื่องนึงนะฮะ แล้วอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่ เล่ากันว่า โอคิคุเป็นสาวใช้ของอาโอยาม่าผู้ที่หวังจะโค่นล้มอำนาจของเจ้าเมืองเธอบังอาจไปได้ยินแผนการเข้าจึงเล่าให้คนรักของเธอฟังแผนการของอาโอยาม่าจึงถูกเปิดโปงและล้มเหลวในที่สุดอาโอยาม่าโกรธมากจึงวางแผนจะสังหารเธอโดยใส่ความว่าเธอขโมยจานล้ำค่าไป1ใบจาก ชุดนั้นมี10ใบนะจานชุดนั้นมี10ใบ โอคิคุถูกทรมานจนตายและทิ้งศพลงในบ่อน้ำนะฮะโอ้น่าสงสารจิมๆนะ ก็ปล่อยเขาไปนะไม่เกี่ยวกับเรา ปล่อยเขาไปตามเวรตามกรรมนะก็ผีน้ำจานนะ ก็อันนี้เป็นผมจะเพิ่มเสริมให้แล้วกันนะฮะเขาบอกว่า ผีตัวนี้นี่จะนับจานอยู่ที่บ่อน้ำที่ตัวเองตายนะฮะก็จะนับ1ใบ2ใบอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะก็เรื่องของมันนะปล่อยมันไปอย่างที่เป็น ต่อไปก็เป็นสถานที่สยองโรคนะฮะสยองของโรคนะ ก็กับที่ ที่อะไรวะลืมแล้ว นั่นแหละ เดี๋ยว จำชื่อไม่ได้นึกก่อน ได้แล้วหาก่อนหาไม่เจอเอ้า ชิบหายแล้วหาไม่เจอ อ๋อนี่ไงเจอแล้วนะ เรื่อง โรงแรมผี Stanley Hotel นะฮะ ก็ตามรูปเลยฮะเป็นโรงแรมอย่างที่เห็นนะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นภาพวาดมันภาพที่ผมหามาเนี่ยก็ เริ่มกันเลยว่าความสยองเขาว่ากันว่าความสยองขวัญของโรงแรมแห่งนี้ถึงขนาดทำให้มันเป็นต้นกำเนิดของ The Shining นิยายสยองขวัญเรื่องดังจากประสบการณ์ตรงของสตีเฟนคิงนะ ผู้เรื่องชื่อซึ่งพักอยู่โรงแรมแห่งนี้ในห้อง217ห้องไหนไม่รู้มันก็ปล่อยไปอีกเรื่องนะ โรงแรมเดอะสแตนลีย์รัฐ โคโลราโดสหรัฐอเมริกานะ โด่งดังในอดีตในฐานะโรงแรมตากอากาศสุดฮิตใกล้เทือกเขาร็อกกี้ สร้างโดยนายฟีแรน โอสแตนลีย์นะและภรรยาปัจจุบันโรงแรมนี้ถูกจัดว่าเป็นโรงแรมที่มีผีชุกชุมที่สุดติดอันดับต้นๆนะ ของโลกจากสถาบันโดยมีรายงานพบว่าเห็นนายสแตนลีย์และภรรยาไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นล็อบบี้ห้องครัวบาร์และห้องเล่นบิลเลียนนะบางครั้งแขกก็จะเปิดประตูไปเจอผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่บนเตียงก่อนที่จะลอยหายเข้าไปในตู้เสื้อผ้าหรือมีเสียงบรรเลงเพลงจากห้องดนตรีนะทั้งที่ไม่มีใครอยู่แถมแป้นกดเปียโนกำลัง กระเด้งขึ้นลงขึ้นลงนะมีคนเล่นนะกระเด้งขึ้นลงขึ้นลงนะเหมือนนั่นใช่ อย่าปล่อยเข้าไปนะ และเมื่อเข้าไปใกล้ดนตรีก็หยุดลงอย่างฉับพลันนะ นอกจากนี้ยังมีเสียงเด็กที่เล่นกันตรง กลางโถงทางเดินนะจนแขกนอนไม่หลับทั้งคืนนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะเป็นคลิปแรกนะ ก็ข้อมูลผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเปิดดูหนังสือ <laughs> นะบอกเลย ก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์บอก Subscribe and share ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
サボった夏が夢を見せるなら君を連れ去る前なんて照れ隠しした日々が空気を照らして脳裏を焦がしてく。18歳になった少年またどっかで待ってたんだ。影星にじむ姿を思い出して手が盗んだ声笑っていた君が今日も遊ぼうよって言ってゆらゆら揺れた。心配ですと器用な顔。